สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร้อยตำรวจเอกชวลิตรัตนพันธ์ หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสตูล ตั้งด่านตรวจสกัดตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล พบรถตู้ต้องสงสัย หลังชาวบ้านแจ้งว่าบรรทุกแรงงานต่างด้าวมาเต็มคัน จึงเรียกตรวจค้น โดยคันแรกมีนายสกรินบินมูฮัมหมัด อายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่หมู่ที่ แปด ตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล เป็นผู้ขับรถตู้ หมายเลขทะเบียนฮอนฮูกคอควาย สามเก้าหกแปด กรุงเทพ และอีกคันมีนายบาลาเหมปูหัน อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่หมู่ที่สอง ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล เป็นผู้ขับรถตู้หมายเลขทะเบียน นหนูขอไข่ เจ็ดห้าสี่ สตูล โดยทั้งสองคันบรรทุกแรงงานต่างด้าว คาดเป็นชาวโรฮิงญาจำนวน ห้าสิบสี่ คน ซึ่งอยู่ในสภาพหิวโซ ผอมแห้งและอิดโรย การข่าวยังทราบว่าชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้ได้ล่องเรือมาจากรัฐยักษ์ไข่ เมืองอารันกัน ประเทศพม่ากว่า สิบ วัน โดยมาขึ้นที่ท่าเทียบเรือตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล เพื่อเตรียมเดินทางต่อไปยังประเทศที่สาม ทางด้านด่านชายแดนปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา และพบว่าการลักลอบขนแรงงานชุดนี้ ได้ขนมากับรถตู้ เจ็ด คัน บางคันได้ไหวตัว โดยทิ้งแรงงานต่างด้าวลงกลางทาง หลังพบจุดตรวจเจ้าหน้าที่ โดยสามารถติดตามจับกลุ่มได้เพิ่มอีก ห้า คน โดยขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบปากคำสองคนไทย เพื่อหาเบาะแสเส้นทางค้ามนุษย์ชุดนี้ต่อไป พัชรีเกิดพรหม SONGTAINEWS รายงาน